จริงๆจริงๆใน part ของตัวน้องฉัตรเองนะครับ ถ้าเกิดให้พูดคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมีการคุยกับพี่ณวัฒน์ไว้นะครับว่าจริงๆเนี่ยในครั้งเนี้ยด้วยความที่ประเทศเราเป็น host city เนาะก็คือเป็นคนที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็จะเห็นในเรื่องของทั้งจัดเตรียมโรงแรม จัดเตรียมอาหารสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอะไรเงี้ยรวมถึงช่างแต่งหน้าด้วย ตอนแรกอะครับเป็นช่างลาตินอะเขาก็เหมือนเขาก็จะมาประมาณช่วงวันแรกๆ ก็คือประมาณแบบ2 3 4หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นทีมไทยหมด ซึ่งทีมไทยก็จะมีวันที่เป็นรอบ ว่ายน้ำรอบ prelim แล้วก็ final รอบชุดประจำชาติก็จะเป็นทีมไทย ซึ่งเราก็แยกกันชัดเจน แต่ก่อนหน้านี้คือตอนที่พี่ณวัฒน์ดิวอ่ะคือเขาบอกว่า อันนี้ไม่รู้พูดได้ไหมเนาะก็คือมีการแบบว่าเหมือนทางนั้นน่ะทางทีมงานของทาง MU อ่ะ ก็คือเหมือนเขาแบบใครที่ช่างแต่งหน้าที่มาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีการแบบใครอยากมาก็ต้องออกค่าใช้จ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับในการที่แบบว่า มาทำใน backstage หรือในการประกวดครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็โอเคเข้าใจแล้วเราก็แยกกันชัดเจน แต่สุดท้ายแล้วอะครับคือก่อนหน้านี้คือเราคุยกันมาไม่ใช่ว่าเพิ่งคุยนะ คุยกันมาเป็นหลากหลายเดือนมาก เพราะว่าก็จะเห็นว่าน้องฉัตรแบบว่า support ตั้งแต่ Miss Universe Thailand แล้วก็มาจนถึง Miss Universe ก็คุยกันมาหลายเดือน แล้วก็มีการเราก็ลงทุนในเรื่องของทั้งเสื้อที่สกรีนโลโก้ใหม่ ลงทุนในเรื่องของเก้าอี้ ลงทุนในเรื่องของ backstage ต่างๆ เพื่อให้ภาพลักษณ์มันดูสวยงาม ก็หมดไปก็หลายล้านเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอถึงเวลานั้นเนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือเราได้รับมอบในเรื่องของการที่ให้ทำ backstage วันแรกเลย ก็คือวันที่ 2 ที่ผ่านมาเราก็ทำแล้วเราก็บอกทีมงานว่า โอเค ดูแลผู้เข้าประกวดให้ดีนะ ซึ่งให้เขาแบบรู้สึกประทับใจตั้งแต่วันแรก เพราะว่าเราก็คิดว่าถ้าสมมติเขาชอบผลงานลายเส้นการแต่งหน้าหรือว่าการทำผมของคนไทยเนี่ย มันเป็นวิธีการโปรโมทที่ดี โดยที่เราไม่ต้องแบบไปเชื้อเชิญเขามาว่า you มานั่งนะ ทำผลงานให้เขาเห็น เดี๋ยวยังไงอ่ะเดี๋ยวเขาก็มาเอง ซึ่งวันแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ไม่มีอะไร จนกระทั่งเราก็จะเห็นว่าเริ่มมีข่าวว่า ทีมช่างแต่งหน้าลาตินเปิดห้อง เปิดห้องแต่งหน้าใช่ครับ ใช่ ซึ่งตัวเราเองเราก็เข้าใจว่าเอ๊ะหรือว่าเขาว่ามาแต่งให้กับนางงามลาตินหรือเปล่า คือเราเข้าใจได้ว่าบางทีเนี่ยนางงามทุกคนก็อาจจะไม่ได้แบบมี skill การแต่งหน้าแบบเก่งขนาดนั้น เราก็คิดว่าโอเคเขาคงมาแต่งให้ช่างลาตินมั้งซึ่งก็จะมีทางช่างลาตินที่มาแบบหน้าสดเลย หรือช่างลาตินบางคนที่แต่งหน้ามาแล้วบ้าง แล้วมาให้ทีมเครื่องสำอางฉัตรเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราก็ทำหน้าที่ตรงเนี้ยแต่ว่าถามว่าเราได้เดินผ่านแล้วเจอช่างทีมลาตินไหม ก็เจอกันปกติ คือหมายถึงว่าน้องในทีมนะครับ ก็เจอกันปกติก็ไม่ได้มีอะไรสำหรับตัวน้องฉัตรเองอ่ะในส่วนของช่างแต่งหน้าระหว่างไทยกับลาตินเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เราอ่ะไม่รู้จริง ๆ ว่าผู้ใหญ่อ่ะเคลียร์หลังบ้านให้เรายังไง เพราะว่าในส่วนตัวพี่ณวัฒน์ก็บอกว่าในทุกๆ part ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือทีมเครื่องสำอางฉัตรเนี่ยก็คือดูแลทั้งหน้าและผม หมดเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ เอาจริง ๆ ตอนเนี้ย พูดตรงๆนะ น้องฉัตรอ่ะก็ถือว่าเราได้ทำวันแรกแล้ว ก็ถือว่าได้สานฝันแล้วเนาะ
125 ประเทศไหมครบไหมเราทำ
100กว่าประเทศเลย ครบแล้วถ่าย portrait ถือ product ฉัตรคอสเมติกครบแล้ว ซึ่งณวันนี้เราไม่รู้ว่าอนาคตอาจจะเป็นยังไง แต่น้องฉัตรก็รู้สึกว่าในทุกๆความฝันน่ะมันไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำมัน ก็ถือว่า โอเค ฉันทำฝันสำเร็จแล้ว ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ใหญ่เห็นความสามารถ รวมถึงตัวน้องฉัตรคิดว่าทีมงานต่างชาติก็ต้องเห็นความสามารถของคนไทย และถ้าเกิดสมมติว่าเขาให้เกียรติคนไทยเนาะรวมถึง makeup artist ไทยทุกคนที่เราก็รู้ว่าช่างไทยของเราเนี่ยฝีมือดีมีความละเอียดอ่อน อันนี้ให้เครดิตช่างทุกคนเลยนะ ในประเทศไทยนะครับ เขายังไงน้องฉัตรเชื่อว่าถ้าเขาเห็นความตั้งใจวันจริงก็ต้องเป็นเรา น้องฉัตรไม่รู้สึกเสียใจในการเสียเงินครั้งนี้ พอน้องฉัตรเชื่อว่าทุกคนในทุกๆ part อ่ะ เขาทำดีที่สุดทำเต็มที่ที่สุดรวมถึงพี่ณวัฒน์ด้วย คือน้องฉัตรคิดว่าเรื่องที่มันเกิดในครั้งนี้มันอาจจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารที่ไม่ดีหรือเปล่า หรือว่า culture แต่ละคนไม่เหมือนกัน คือทุกคนต้องเข้าใจนะว่าแต่ละเชื้อชาติอ่ะการทำตัวหรือการเขาเรียกว่าวางตัวมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยน้องฉัตรอยากให้ทุกฝ่ายอ่ะได้พูดคุยกัน นี่ก็ยังบอกเลยว่าเออจริง ๆ แล้วเอาช่างลาตินมาใส่เสื้อฉัตรคอสเมติกไหม
เอาได้เหรอได้เป็นทีมเดียวกัน
เออเราจะได้เป็นทีมเดียวกันเพราะในเมื่อเราอยู่ประเทศไทยเนาะก็มาใส่เสื้อฉัตรไปให้จบๆเลย แล้วก็ใช้เครื่องสำอางฉัตรด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ติด เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะสร้างปัญหา แต่การจัดงานประกวดมันคือการสร้างสัมพันธ์ ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเราหาจุดลงตัวได้ ก็โอเค น้องฉัตรยังไปกดไลค์ให้ช่างลาตินที่เขาแต่งหน้าเลย คือเอาจริงๆ เราพูดตรงๆว่าวันนี้ต่อให้ใครแต่งหน้าหรือได้แต่งหน้าหรือไม่ได้แต่งหน้าก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้ววันนี้ที่เราทำหน้าที่มันคือการทำหน้าที่ของเจ้าภาพคนไทย ซึ่งมันคือการรักษา ภาพลักษณ์ของประเทศ ในส่วนของน้องฉัตรเองอ่ะน้องฉัตรก็ดูแลในเรื่องของความสวยความงาม ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คืองานบริการที่ดี แล้วก็สร้างฝีมือที่ดีให้เขาประทับใจแค่นั้นเอง